สวัสดีค่ะทุกคน ลองเช็คดูนะคะว่าใครที่ตั้งค่าให้ลากหน้าจอลงมาแบบนี้ แล้วสามารถแสดงแผงควบคุมได้เลย โดยที่ไม่ต้องปลดล็อกหน้าจอก่อนเนี่ย อันตรายนะคะ เวลาที่เราทำโทรศัพท์หายเนี่ยแล้วมีคนเก็บได้ เขาจะสามารถเข้าไปศูนย์ควบคุมการทำงาน iPhone ของเราได้เลยนะคะ เขาเข้าได้โดยที่ไม่ต้องใส่รหัสผ่านเลยค่ะเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะคะ คนที่เก็บได้เนี่ยจะสามารถเปิดระบบโหมดเครื่องบินได้นะคะ เพื่อตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตของเราทำให้เราเนี่ยไม่สามารถ Find My iPhone ค้นหา iPhone ของเราได้ค่ะ ใครที่เผลอตั้งค่าแบบนี้ไว้โดยไม่รู้ตัวนะคะ คลิปนี้จะมาบอกการตั้งค่าทุกครั้งที่จะใช้งานศูนย์ควบคุมเนี่ยจะต้องใส่รหัสผ่านก่อน เป็นยังไงนั้นมาดูกันเลยค่ะ ค่ะ เปิดโทรศัพท์ขึ้นมานะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปที่ตั้งค่านะคะ จากนั้นก็เลื่อนหาคำว่า Face ID และรหัสนี่ค่ะ กดเข้าไปเลยค่ะ ระบบก็จะขึ้นให้เราป้อนรหัสผ่านนะคะ เราก็ป้อนรหัสผ่านเข้ามานะคะ แล้วก็เลื่อนลงไปค่ะ แล้วไปหาคำว่าอนุญาตให้เข้าถึงขณะล็อกเนี่ยค่ะ จากนั้นก็ไปที่ศูนย์ควบคุมเนี่ยค่ะ ใครที่เป็นสีเขียวอยู่นะคะ ให้เลื่อนปิดเป็นสีเทาเลยนะคะ ก็เป็นอันตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยค่ะเรามาดูกันนะคะ พอตั้งค่าปิดใช้งานศูนย์ควบคุมแล้วเนี่ย คนที่เก็บโทรศัพท์ได้จะไม่สามารถเลื่อนแผงควบคุมลงมาได้นะคะเนี่ยค่ะ แล้วเราก็สามารถใช้ Find My iPhone เนี่ยหาสัญญาณ iPhone ของเราได้ค่ะ เพียงแค่นี้นะคะ เราก็จะปลอดภัยจากมิจฉาชีพแล้วค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับ IT all around ด้วยนะคะ